รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่ศึกสิบสองราศีค่ะศึกที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดีรู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
เจ๊ได้ข่าวมาวันนี้นะครับ
ว่า
ครบเครื่องเลยมีทั้งเสียงดี หน้าตาดีจิตใจเลว
เสียงดีหน้าตาดีเอาดีขึ้นไปดิเอาดีขึ้นไปอีกดิเออ
เสียงดี โอ้โหรูปร่างหน้าตาดีเสียงดีเขาครบถ้วนเลยวันนี้
ถ้ามันครบแบบนั้นเนี่ยก็ให้มาเป็นพิธีกรเลยละกันเราไม่ต้อง
ครับ ไม่ใช่
เราไปเล่นเกม
ไม่ใช่ว่าเขาจะมาเป็นพิธีกรบางทีบางคนเป็นนักร้อง
อ๋อเหรอ เอาก็สวยแล้วเสียงดีแล้วก็เป็นพิธีกรได้เลย
บางคนเป็นนักร้อง
อ่านักร้อง
บางคนไปเป็นดาราอ่ะบางคนจะเป็นดาราแล้วไปเป็นนักร้องบางคนจากนักร้องแล้วไปเป็นดารา
อ่าดารา แล้ว ว้ายตายแล้วงงจะเป็นอะไรก็เป็นเถอะแหมเป็นหลายอย่าง
ก็เขาเป็นคนมีความสามารถไง
อ่ะถ้าอย่างนั้นคุณผู้ชมพบกับพวกเขาเลยค่ะเสียงร้องบาดจิตปะทะหน้าตาดีบาดใจ
ครับ บาดใจ
น้องรักนักร้องแต่พี่รักน้องให้เป็นนักร้องและพี่ก็เป็นไม่ได้ ไม่ใช่นักร้องอย่างที่น้องรักแต่พี่รักน้องน้องก็มองมันเป็นไร เธอไม่รู้ร้อนมันก็พอจะรู้แล้วมองไม่เห็นแววแต่ยังจะสู้ไป คนมันรักแท้เลยไม่แค่แม่รังทายใจมีเท่าไรยังจะทุ่มไป เขาหลอกเขาน่าดู ถ้ารักอยู่ก็รักไป ขอแค่เศษเสี้ยวหัวใจ แบ่งปันมาทางนี้ น้องรักนักร้องแต่พี่รักน้อง
ขอต้อนรับผู้ร่วมศึกสิบสองท่านสิบสองราศีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะโอ้โหโอ้โห
ับ
แต่ละคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรของมึงเนี่ย
เป็นแฟชั่นฮะ
อ๋อแฟชั่นมันคือชุดอะไร
ขอถามคำเดียวได้ไหมฮะ
ว่า
ใครเห็นแขนด้วยบ้างคะเนี่ย แขนนี่อยู่ไหนฮะ
นี่เอามือออกมาสิเออเออ
อ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เออเออ
นี่เป็นคนบ่าแคบ
แล้วเขาก็เถียงกันอยู่สองคนนะ
นี่ก็เลยบอก
อ๋อคนปากแคบแก้ปัญหา
คนบ่าแคบ
อันนี้แหละ
บอกดีไซเนอร์บอกว่านุ้ยขอชุดที่ค่อนข้างที่จะเน้นบ่านิดนึงทำให้เราดูสง่างามนิด
ก็เลยทำไหลกว้าง
เออ
นึงนะฮะ
เออเออเออ
ไหนดูซินี่ยืนหันหลัง
ได้ไหมฮะ
ยืนหันหลังไม่เหมือนเอาผ้านวมมาตาก
อุ้ยตาย
เออไม่ยอมแต่งตัวก็เกี่ยงกันเกี่ยงกันแกไปแต่งก่อน ไม่เอานุ้ยนั่นแหละไปแต่งสรุปแล้วใครแต่งก่อน
พี่หนุ่ยแต่งก่อน
แล้วออกมาของเราไง
คือตอนแรกกำลังกินข้าวอยู่หันกลับไปพูดได้คำเดียว
ว่า
อีบ้า
อันนั้นคือหน้าตาดีเหรอ
อันนี้ทางหน้าตาดีค่ะ
หน้าตาดี
ที่ยืนอยู่นี่มันขี้เหร่ตรงไหนอะครับพี่ลิงครับ
ยังเจี๊ยบไม่ขี้เหร่
อะไรอะ
ขี้หมาชัด
ด้านนี้เขาคือเสียงดีเออ
และสองคนนั้นน่ะ
เออแล้วแกมาเกี่ยวอะไรวะ
นิวจิ๋วก็นิวจิ๋วเธอ
ของเราเป็นเป็นนิวเหมือนกันครับ
นิวอะไร
new face new face หน้าใหม่ หน้าใหม่
โชว์นิดนึงได้ไหมฮะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่วันนี้น้องขอโทษเลยจริงๆเพราะเสียงน้องแหบน้องก็เลยจะมาใส่ dance เป็นใส่เต้นดีกว่า
ให้พี่กด dance
แล้วให้พี่นุ้ยเป็นแบบเป็นแบบโชว์พลังเสียง
ถ้าเรื่องร้องเนี่ยไม่บอกเลยว่า ทุกคนปรบมือพร้อมกันหนึ่งสองสาม ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่ายกขาหน้าค่ะช้างมันตัวโตไม่เบาง่วงถูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวอ่ะ
เฮ้ย ฮอตไว้
ถ้าแต่งขนาดนี้จะเล่นกันสองคนก็เอานะฮะ
เอาไปไปนั่งที่ใครที่มันไม่มีปัญหาอะไรเลยเชิญประจำที่ค่ะ จัดมาเปิดศึกข้อที่
หนึ่งราศีใดในช่วงนี้จะเป็นหนี้ก้อนโต ในห้าง
ในห้างขอตอบว่าราศี
ราศี
ราศีธนู
พี่เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ
เป็นคนใกล้เคียง
เพราะว่าไม่รู้อะไร
จริงๆแล้วไม่อยากตอบเจี๊ยบ
ครับ
แต่เกรงใจคนอื่น วันนี้เจอเจี๊ยบดูเจี๊ยบเครียดๆเออเราเราก็ไม่ได้ถาม
มีปัญหาอะไรบ้าง
เออไม่ได้ถามว่าน้องมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ครับผม
เรื่องเงินทองผมเยอะอยู่แล้ว ผมมีปัญหาครอบครัวนิดหน่อย
อ๋อเหรอคือตอนนี้เมียจับได้อีกแล้ว เอาอย่างเงียบสิ
นาตาลีนาตาลีตอบว่าราศี ราศีสิงห์ค่ะพี่ก๊อฟค่ะ
ทำไมอะฮะ
แต่ไม่ใช่พี่ก๊อฟนะเป็น
ก็พี่ก๊อฟสิครับจะไม่ใช่พี่ก๊อฟแกเขียนอยู่ก็แกเขียนอยู่อ่ะ
คือเดาเป็นราศีค่ะเพื่อนสนิทค่ะราศีสิงห์
แล้วเขาไม่ดีเหรอ
คือ นางก็คือมีเงินเยอะฟู่ฟ้าอยู่แต่ว่าช่วงนี้แบบอยากได้อะไรมากมายเต็มไปหมดเลย
ก็เลยเป็นหนี้
คุมตัวเองไม่อยู่
พี่ตั๊กตอบว่า
ราศี
ราศีสิงห์ด้วย
โอ้ทำไมสองคนนี้
เฮ้ยทำไมมีแต่คนอวยพรอ่ะ
โอ้ยแหม ก็คือราศีสิงห์ก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่เราคนเดียวที่ไหนแล้วใช่ไหมล่ะไม่ได้หมายถึงพี่
จริง
แต่ว่าบังเอิญหนูมีแบบว่าพี่ชายอยู่คนหนึ่งที่รู้จักรู้จักกันมานานแล้วค่ะก็ทำค่ายเพลงทำเพลงทำบุญทำเพลงอะไรแบบ
บุคลิกเป็นยังไงบุคลิก
เป็นคนเฮฮาไม่ใช่พี่นะอะไรเงี้ยอดมาจากค่ายเทปก็เยอะ
ตักตักตักมึงออกมังนี้เลยมา
เฮ้ยเฮ้ยผู้หญิงผู้หญิง
เขาไม่ได้หมายถึงพี่
เ
เออ
เพื่อนมีเพื่อน
เออแก๊ปเคลียร์หน่อย
ใช่
เขาไม่ได้หมายถึงพี่เขาหมายถึงพี่ก๊อฟ
เออพี่ก๊อฟ
โอ้ยเคลียร์แต่ละคนอ่าพี่ชื่อเลยนะ
เจี๊ยบ
อ๋อไม่นานไงก็ลืมนะ
ผมออกทีวีนะ
มาพี่เจี๊ยบค่ะพี่เจี๊ยบตอบว่าราศีราศีธนู
อ้าวตัวเอง
ทำไมว่าตัวเองนี่นะครับผม
ก็ไม่อยากจะแช่งคนอื่นนะครับผมดูจากท่าทางไม่ได้ดูดูดีครับผมเริ่มจะเป็นหนี้แหละผมว่านะ
เป็นหนี้อะไรเพราะ
ก็น่าจะมีอะไรใหม่ๆนะ
จะทำอะไร
ที่อยู่ที่อยู่ครับที่อยู่เป็นบ้านบ้านหลังใหม่
บ้าน
บ้านหลังใหม่ครับ
บ้านหลังใหม่เมียใหม่ด้วย
สร้างซะไม่เมียคนเดิมครับ
เมียคนเดิม
ตอนนี้ครับตอนนี้ตอบว่าราศีราศีเมถุนค่ะ
พี่นุ้ย
พี่นุ้ย
คือต้องบอกว่าเป็นพี่นุ้ยเพราะว่าเอาเป็นว่าตั้งแต่เช่าชุดหนูว่าพี่ก็เจ๊งแล้วแหละ
อ๋อชุดนี้เช่าเหรอ
ชุดสไตลิสต์
ชุดสไตลิสต์แบบไม่ไม่รู้ว่าคนอะไรเอาตู้อบสมุนไพรมาใส่นะคะ
ถ้านี่ตู้อบสมุนไพรนี่ก็ตู้เย็นแล้วเนี่ย
นี่ไม่ใช่ตู้เย็นค่ะ
อะไรไม่รู้
ตู้ไปรษณีย์ค่ะ
ไม่ที่จริงเลือกพี่นุ้ยเพราะว่าพี่นุ้ยเป็นคนจัดเต็มทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบน่าจะเป็นคนที่แบบกล้าทุ่มกล้าลงทุนอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยคิดว่าอาจจะมีสิทธิ์ติดหนี้ได้
ก็พวกมันทำอย่างเงี้ยพวกเจ๊ก็เลยอยู่เฉยไม่ได้
ต่อไปใครจะใครจะออกรายการต้องแต่งแฟนซีมาชุดธรรมดาเนี่ยไม่ไหวแล้ว
มาไม่ได้แล้วอ่ะพี่ภาคกุ้งตอบว่าราศีราศีสิงห์พี่ก๊อฟด้วยทำไม
มาแรงเหลือเกินสำหรับสองหนุ่มไม่โสดเจี๊ยบกอล์ฟช่วงนี้คงจะลงทุนหนักมากก็เลยโดนจับตามองว่าจะเป็นหนี้ก้อนโตใครจะเดือดร้อนเดี๋ยวมาบอกกันนะช่วงหน้า